เฮ้ยหลบบ้านไป ไป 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 กูรำคาญ กูอีแลเออลาว เข้าใจไหม เกมรักทรยศดูอย่างน่าแลว่าลาว
สาวใต้ทนไม่ไหวแล้วนี่นะ บอกว่า โอ้โหย ถ้าอย่างนี้นะ มึงไม่ต้องเลยติดคุกหรอก มึงกลับบ้านไปเถอะ <laughs> นี่ประชาชนคนทนไม่ไหวนี่ โอ้ย ถ้าจะอย่างนี้นะ ถ้าแบบว่ามาถึงพักโทษ แล้วไม่ติดเรือนจำ ไม่ติดอะไรเลย แล้วกลับบ้านไปไม่ต้องตัดผมอีกต่างหาก แถมไม่ต้องติดกำไล EM นะ โอ้ย แบบนี้ไม่ต้องมารายงานข่าว ไม่ต้องมาสาธยายให้เสียเวลาหรอก อย่างนี้ เสียเวลาดูละครนี่นะ ไปดูละครดีกว่า ไม่ต้องสปอยแล้ว อย่างนี้ไม่ต้องสปอยตอนจบแล้ว อย่างนี้รู้หมดแล้วว่าตอนจบเป็นยังไง ไม่ต้องสปอยแล้ว ไม่ต้องมารายงานข่าวแล้ว นักโทษนี้อะไรวะ <laughs> นี่ไง นี่ต้องพูดแหลงใต้หน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยขนาดคนใต้ยังทนไม่ไหวเลยอะ สาวใต้ต้องออกมาขัดอัดคลิปเลยอะนะ ให้มันกลับบ้านไปเถอะอย่างนี้อะ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลย กลับมานี่ยังไม่ได้นอนคุกทันข้ามวัน ที่เข้าโรงพยาบาลตอนตี 1 ตี 2 ไปแล้วอะ ปั่นปื้อนี่ เสียเวลา นี่เสียเวลาดูละครนี่ ไม่ต้องรายงานข่าวหรอก อาการเป็นยังไง อ่อนเพลียนะ นอนให้ออกซิเจน อย่างนี้ไม่ต้องแล้ว เพลียใจเหรอ เพลียใจ เพลียหมดเลย <laughs> นะ อย่าว่าแต่คนใต้เลย คนภาคไหนๆ เขาก็ไม่พอใจทั้งนั้นแหละ อย่างนี้มันอภิสิทธิ์ เหนือกว่าอภิสิทธิ์ เหนือกว่าเทวดา นี่เขาชาวเน็ตเขาแชร์ภาพนี้ทักษิณเป็นเทพเจ้าแล้วอะ เป็นภาพในอดีตนะ เสื้อแดงเขาพ่นนะ ทักษิณเป็นเทพเจ้า ยิ่งกว่าเทวดานี่เป็นเทพเจ้าเลยอะ เหนือกว่าใครๆ ทั้งสิ้น คนอื่นนี่เขายังได้ติดคุกหน่อยนะ ไอ้นี่ไม่ได้ใส่โซ่ตรวนเนี่ยไม่เห็นภาพมาเลยอะนะ เตรียมขอพระราชทานอภัยโทษในรอบที่สองอีกต่างหาก โอ้ย มันเกินเทวดาแล้วนะ มันเทพเจ้าแล้วอะ อย่างนี้ก็ให้มันออกจากคุกเถอะ ออกมาอยู่บ้านนะ ไม่ต้องเลี้ยงหลานหรอก มาเดินเล่นเลย ออกมาเดินเล่นเป็นเทวดานะ เดินตลาดนะ ออกมาเป็นนายกซะ ถ้าอย่างนั้นนะ ปองดองกันสักขนาดนี้นะออกมาเดินตลาดซะ คุกมีไว้ขังคนจนนี่ระดับมหาเศรษฐีก็ไม่ติดหรอก แหมเนี่ย โอ้โหคนอื่นเนี่ยเขาติดคุกกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพลตรีจำลองสุเทพ นะสนธิอย่างนี้ ติดนานด้วยไม่ใช่ติดแบบแป๊บเดียวนะติดเป็นปีเลย นะ ถาวรเสมเนียมก็ติดนะ พุทธอิสระก็ติดนะท่านพุทธะนะ ติดกันหมดแหละ ยกเว้นทักษิณ โอ้รู้อย่างนี้นี่ นะไม่ต้องไปติดกันให้เสียเวลาหรอกเงี้ย แม่ เล่นกันชักขนาดนี้อ่ะ <laughs> โอ้นอกจากคนใต้แล้วคนเหนือนี่ คนเหนือคนอีสานก็ไม่พอใจหรอกอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นก็เรียกว่าเป็นฉนวนในการที่จะทำให้ด้อมส้มมันชนะในนักโทษเวทเทวดาเนี่ย คนก็จะไม่พอใจเอาเพื่อไทยเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเขาไปเลือกส้มหมดนะ มันจะกลายเป็นปองดองเสียของอีกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ปองดองกันแบบไม่ดองจริงอะดอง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 อะนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ